ครับสวัสดีครับนักศึกษานะครับวันนี้เราก็จะมา ทำความเข้าใจในส่วนอีกส่วนหนึ่งของระบบบัญชีต้นทุนช่วงนะครับนะในส่วนของข้อแตกต่างนะครับเป็นการเปรียบเทียบระหว่างข้อแตกต่างระหว่างระบบต้นทุน นะครับงานสั่งทำ costing นะครับ นะกับระบบบัญชีต้นทุนช่วงการผลิตเนี่ยนะครับ มีวิธีมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับข้อแรกก็คือแตกต่างกันที่ลักษณะของสินค้า นะครับระบบต้นทุนงานสั่งทำเนี้ยสินค้าแต่ละ ครั้งจะมีความแตกต่างกันหมายถึงว่าการผลิตสินค้าแต่ละครั้งแตกต่างกันแตกต่างกันเนื่องจากอะไรเนื่องจากคำสั่งของลูกค้าที่มันแตกต่างกัน ต้นทุนที่แตกต่างกันเห็นไหมฮะ ในรูปของลักษณะเฉพาะปริมาณนะครับที่ใส่ วัตถุดิบ ต้นทุนนะครับนะตามความต้องการของลูกค้าที่มันต่างกัน นะครับแต่ระบบต้นทุนช่วงนะครับสินค้าที่ผลิตจะมีลักษณะเหมือนเหมือนกันครับนะเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกหน่วยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ในประเด็นของกระบวนการผลิต นะครับ ต้นทุนงานสั่งทำจะผลิตสินค้าตามคำสั่ง นะครับอของลูกค้าแต่ละครั้งจำนวนที่ลูกค้าที่ต้องการนะตามที่ลูกค้าต้องการนะครับแต่นะครับระบบต้นทุนช่วงนะกระบวนการผลิตของเขาจะเป็นแบบต่อเนื่องผลิตเป็นจำนวนมากเป็น mass production นะครับนะเป็นเป็นสายพานไปนะครับเพื่อเป็น สินค้าคงคลังรอจำหน่าย นะครับ ข้อแตกต่างในเรื่องของการสะสมนะครับของข้อมูลต้นทุน นะ ต้นทุนงานสั่งทำก็จะเป็นการรวบรวมต้นทุนนะครับโดยใช้บัตรต้นทุนงาน นะครับแต่ละงานก็จะมีการแยกงานแต่ละงานนะครับโดยการ ลงรายละเอียดในบัตรต้นทุนงานนะครับนะกำหนดเลขที่งานต่างๆนะครับสะสมต้นทุนอยู่ในงานแต่ละงาน นะครับส่วน ต้นทุนช่วงนะครับจะมีการสะสมต้นทุนนะครับโดยการรวบรวมต้นทุนแต่ละแผนกโดยใช้รายงานต้นทุนการผลิตนะครับ นะเพราะรายงานต้นทุนการผลิตเนี้ยก็จะ บอกนะครับข้อมูลต้นทุนของแต่ละแผนก นะครับ ไปว่าต้นทุนแผนกนี้มีต้นทุนเท่าไหร่ต้นแผนกนี้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับสะสมอยู่นะครับ ข้อแตกต่างข้อที่สี่นะครับก็คือการคำนวณต้นทุนต่อหน่วย นะครับต้นทุนงานสั่งทำการคำนวณ จะมีการคำนวณต้นทุนเมื่องานเสร็จนะครับโดยต้นทุนรวมของงานแต่ละงานนะครับมีนำไปหารด้วยจำนวนหน่วยที่ผลิตของงาน นะครับ แต่ต้นทุนงานต้นทุนช่วงนะครับการคำนวณ ต้นทุนต่อหน่วยนะครับก็จะเป็นการนำเอาการคำนวณตามงวดเวลานะครับโดยเอาต้นทุนรวมของแต่ละแผนก นะครับ หารด้วยหน่วยเทียบสำเร็จรูปในแต่ละแผนกนะครับ นะ ความแตกต่างในประเด็นที่ห้าคือการรายงานต้นทุนการผลิตนะครับ นะในระบบต้นทุนงานสั่งทำนะครับมีการรายงานต้นทุนการผลิตนะครับโดยมีบัตรต้นทุนงาน นะครับเป็นบัญชีย่อยนะของบัญชี ของบัญชีงานระหว่างทำ นะครับนะต้นทุนงานจะเข้างานระหว่างทำหมดเลยใช่ไหมครับนะโดยแยกตามงานแต่ละชิ้นนะครับหรือแต่ละคำสั่งของลูกค้า นะครับแต่ระบบต้นทุนงานต้นทุนช่วงนะครับการรายงานต้นทุนนะครับก็จะมีการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิต นะครับ ซึ่งเป็นบัญชีย่อยของบัญชีคุมงานระหว่างทำ นะครับเป็นรายงานผลการปฏิบัติงานและควบคุมต้นทุนการผลิตนะของแต่ละแผนกรวมทั้งเป็นข้อมูลประกอบในการบันทึกบัญชีด้วยนะครับก็จะทำมาเป็นห้า step หรือห้าขั้นตอน นะครับเป็นห้า step ด้วยกันนะครับสำหรับตัว รายงานต้นทุนการผลิตของระบบต้นทุนช่วงการผลิตนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับของรูปแบบนะครับของกระบวนการผลิตตามระบบ บัญชีต้นทุนช่วงการผลิต นะครับ นะ ซึ่งไอ รูปแบบนะครับของต้นทุนช่วงการผลิตนะครับ นะตามระบบบัญชีต้นทุนช่วงการผลิตเนี่ยมีความแตกต่างกัน มีความต่างกันหลายรูปแบบด้วยกันนะครับเนี่ยก็จะมีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน นะครับรูปแบบที่หนึ่งคือกระบวนการผลิตแบบเรียง ลำดับนะครับนะ หรือ sequential processing นะครับ ระบบนี้กระบวนการนี้นะครับเป็นกระบวนการผลิตสินค้านะครับ เพียงชนิดเดียว นะ โดยผ่านแผนกต่างๆตามลำดับขั้นนะครับจากแผนกแรกจนถึงแผนกสุดท้ายที่ผลิตเสร็จนะครับเป็นสินค้าสำเร็จรูปกิจการที่ใช้กระบวนการผลิตแบบเรียงลำดับนะครับได้แก่โรงงานผลิตน้ำอัดลมนะครับจะเรียงลำดับหนึ่ง หนึ่งคืออะไรหนึ่ง ล้างขวดสองบรรจุอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับโรงงานผลิตน้ำปลาโรงงาน ผลิตน้ำตาลทรายนะครับหรือโรงงานผลิตกระดาษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะซึ่งแบบเรียงนี้ก็จะเป็นการเรียงจากแผนกแรกนะครับแผนกแรกทำอะไรนะครับแผนกแรกเสร็จไปแผนกสองแผนกสองผลิตเสร็จก็จะไปโอนไปแผนกสามโอนต้นทุนเป็นแผนกแผนกไปนะครับแผนกสามเป็นแผนกสุดท้ายก็จะโอนไป สินค้าสำเร็จรูปนะครับแล้วเก็บเข้าคลัง นะครับนี่ก็เขาเรียกว่าแบบเรียงลำดับนะครับหรือแบบ sequential processing นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ นะอีกแบบหนึ่ง นะครับก็คือกระบวนการผลิตแบบ ขนาน นะครับแบบขนานหรือ นะครับ Parallel นะครับ processing นะครับกระบวนการผลิตแบบขนานเนี่ย นะครับกิจการเขาจะใช้กระบวนการผลิตแบบนี้จะเป็นกิจการที่ผลิตสินค้ามากกว่าหนึ่งชนิด นะครับเมื่อกี้หนึ่งชนิดเดียวแบบเรียงลำดับแต่นี้ถ้าแบบขนานมากกว่าหนึ่งชนิดหรืออาจผลิตเพียงชนิดเดียวแต่เป็นสินค้าที่มีส่วนประกอบต่างๆมากมายอ่ามากๆนะครับ นะ การการผลิตลักษณะนี้จะมีกระบวนการผลิตแบบเรียงลำดับหลายชุดอ่าเรียกเรียงลำดับหลายชุดนะครับ นะ แต่ละชุดนี้อาจดำเนินการผลิตพร้อมกัน หรือชุดหนึ่งดำเนินไปก่อนแล้ว อีกชุดหนึ่งจึงเริ่มดำเนินการ ตามนะครับก็ได้ นะ โดยมีการเริ่มการผลิตจากแผนกนะครับและจะมารวมกันในแผนกหนึ่งเพื่อผ่านไป ผลิตต่อในอีกแผนกถัดไป นะครับจนผลิตเสร็จเป็นสินค้าสำเร็จรูปกิจการที่ใช้กระบวนการผลิตแบบ ขนานได้แก่โรงงานผลิตอาหารปลากระป๋องนะครับโรงงานผลิตเครื่องปรุงรสเป็นต้น นะครับ ลักษณะของกระบวนการผลิตก็เป็น นะครับจากแผนกหนึ่งนะครับเสร็จก็เป็นแผนกสอง นะครับ นะ แผนกสองนะครับ ก็จะวิ่งไปแผนกห้าเลยนะครับแล้วก็แผนกสามก็จะไปแผนกสี่แผนกสี่ก็จะวิ่งไปแผนกห้านะครับสุดท้ายแล้วก็จะไป ต้นทุนก็โอนไปสินค้าที่เป็นรูปจากแผนกห้า นะครับอันนี้แบบ ขนานนะครับแบบขนาน อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นรูปแบบของกระบวนการผลิตแบบเลือกแผนกนะครับแบบเลือกแผนก นะครับ หรือ selective processing นะครับ selective processing เป็นกระบวนการผลิตที่มีลักษณะ การผลิตสินค้าหลายชนิด นะครับโดยผลิตโดยการผลิตจะเริ่มจากแผนก ผลิตเดียวกัน นะครับเริ่มจากแผนกผลิตเดียวกันนะครับก็คืออาจจะเป็นแผนกหนึ่งแผนกเดียวกันนะครับนี่คือเริ่ม นะครับ แล้วผ่านการผลิตต่อในแผนกในแผนกผลิตต่างๆนะครับไล่ไปเป็น สองเป็น สาม นะครับ ตามชนิดของสินค้าที่ต้องการนะครับ เหลือจะสามก่อนมาสองก็ได้นะครับซึ่งมีวิธีการผลิตที่แตกต่างกันจนได้สินค้าสำเร็จรูปแต่ละชนิด กิจการที่ใช้กระบวนการผลิตแบบ เลือกแผนก ได้แก่โรงงานผลิตอาหารเนื้อจากเนื้อสัตว์นะครับโรงงานผลิตสารเคมี นะครับพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องลำดับขั้นก็ได้ครับอาจจะ จากแผนกหนึ่งไปแผนกสองแผนกสามอ่าก่อนแผนกสองก็ได้นะครับ นะหรือแผนกหนึ่งจะไปเป็นสินค้าสำเร็จรูป A อ่าอีกอีกตัวหนึ่งนะครับแผนกสองสินค้า B แผนกสามสินค้า C นะครับนะ ผลิตเสร็จแล้วก็จะโอนไป เนี่ยสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ของตัวเองแล้วก็เข้าคลัง นะครับ นะแบบเลือกแผนก นะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะครับต่อกันคลิปหน้าในเรื่องของการรวบรวมต้นทุนตามแผนกนะครับ